เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนสองคนที่ดูเหมือนจะเริ่มต้นจากจุดเดียวกันเลยนะ เก่งก็พอๆกัน ความสามารถก็ใกล้เคียงกัน
ครับ
แต่พอเวลาผ่านไปสัก ห้า ปี สิบ ปี ชีวิตทางการเงินของคนหนึ่งกลับทิ้งห่างอีกคนไปไกลมาก เป็น สิบ เท่าเลยก็มี
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
มันไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาแน่ๆใช่ไหมคะ แต่มันน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อพิมพ์เขียวทางความคิดที่มันต่างกันโดยสิ้นเชิง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันค่ะว่า อะไรคือกลไกเบื้องหลังความคิดที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยสร้างรายได้แบบทวีคูณ
ในขณะที่คนส่วนใหญ่ยังติดอยู่กับการเติบโตแบบ
แบบขั้นบันได
ใช่ครับ แบบขั้นบันได ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการถอดรหัสความคิดเหล่านั้นแหละครับ เพื่อให้เราได้เห็นเส้นทางใหม่ในการออกแบบชีวิตการเงินของตัวเอง
ค่ะ
คือหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ มันอยู่ที่การทำความเข้าใจความแตกต่างที่ที่เรียบง่ายนะ แต่ว่าทรงพลังมากระหว่างสิ่งที่เรียกว่ารายได้ปกติ กับรายได้ทวีคูณ
อือหือ
ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดไปว่ามันต่างกันที่ความขยัน
อ่าใช่ค่ะ คิดว่าต้องขยันกว่ามาก ๆ ถึงจะรวยกว่ามาก
แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ ความขยันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง แต่ตัวแปรที่ตัดสินจริง ๆ คือสิ่งที่เรียกว่าระบบ ซึ่งเป็นคำที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปอย่างน่าเสียดาย
ๆ งั้นเรามาเริ่มปักหมุดกันที่จุดนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะคำว่ารายได้ปกติกับรายได้ทวีคูณ ถ้าจะให้อธิบายแบบให้เห็นภาพชัดๆเลยมันต่างกันยังไงคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามง่าย ๆ นะครับ รายได้ปกติหรือ linear income เนี่ย คือสมการที่ตรงไปตรงมาที่สุดเลย
ค่ะ
ก็คือเอาเวลาบวกกับแรงงานของเราไปแลกเป็นเงินโดยตรง ทำงาน แปด ชั่วโมง ได้เงินมา หนึ่ง ก้อน
ทำ โอ ที สองชั่วโมงก็ได้เพิ่มมาอีกนิดหน่อย
ถูกต้องครับ แต่สมการนี้มีจุดอ่อนที่ร้ายแรงมาก คือถ้าเราหยุดทำงานเมื่อไหร่
รายได้ก็หยุดทันที
เป๊ะเลยครับ มันเหมือนการตักน้ำใส่ถังด้วยตัวเอง ตักก็ได้น้ำ หยุดตักก็ไม่มีน้ำดื่ม
เหมือนการเดินขึ้นบันไดทีละขั้นขั้นเนี่ยเราคุ้นเคยกันดีเลยนะคะ คือมันก็มั่นคงนะ แต่ก็มีเพดานของมันอยู่ เพราะวันหนึ่งเราก็มีเวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แรงก็มีจำกัด แล้วรายได้ทวีคูณล่ะคะ มันทำงานต่างออกไปแบบไหน
ในขณะที่รายได้ทวีคูณหรือ exponential income เนี่ย คือการเปลี่ยนสมการไปเลยครับ มันไม่ใช่การเอาเวลาของเราไปแลกเงินโดยตรงอีกแล้ว แต่เป็นการใช้เวลาเพื่อไปสร้างระบบ
สร้างระบบ
ใช่ครับ สร้างระบบที่ทำเงินให้เราแทน รายได้มันไม่ได้โตตามชั่วโมงที่เราทำงานอีกต่อไป แต่โตตามขนาดของระบบที่เราสร้างขึ้น
อย่างเช่นอะไรได้บ้างคะ
เช่นจำนวนลูกค้าที่ใช้บริการเรา จำนวนครั้งที่สินทรัพย์ดิจิทัลของเราถูกดาวน์โหลด หรือจำนวนสาขาของธุรกิจที่เราขยายออกไป มันคือการเปลี่ยนจากการตักน้ำด้วยตัวเอง ไปสู่การสร้างท่อส่งน้ำที่แม้แต่วันที่เรานอนหลับ น้ำก็ยังไหลเข้ามาในบ้านของเราได้
โอ้โห เห็นภาพเลย นั่นหมายความว่าเพดานของรายได้สองแบบนี้มันต่างกันคนละเรื่องเลยสิคะ
ใช่ครับ
แบบแรกเพดานคือเวลาและแรงของเรา ซึ่งมีจำกัดมากๆ แต่แบบหลังนี่เพดานของมันคืออะไรคะ หรือมันแทบจะไม่มีเพดานเลย
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ใช่เลยครับ จุดที่พลิกเกมจริง ๆ คือเรื่องเพดานนี่แหละครับ รายได้ปกติมันถูกจำกัดด้วยกฎฟิสิกส์ของร่างกายและเวลาของเรา ยังไงก็ทำงานเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันไม่ได้อยู่แล้ว
จริงค่ะ
แต่รายได้ทวีคูณคือการทลายเพดานนั้นทิ้งไป เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงของเราคนเดียวอีกแล้วไงครับ มันขึ้นอยู่กับขนาดของระบบที่เราออกแบบ ซึ่งในทางทฤษฎีแล้ว
ขยายได้เรื่อยๆ
ระบบสามารถขยายตัวได้แทบจะไร้ขีดจำกัดเลยครับ ดูอย่างแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ สิครับ เขาสร้างระบบขึ้นมาครั้งเดียวแต่รองรับผู้ใช้งานได้เป็นล้านเป็น สิบ ล้านคนพร้อมๆกัน นี่เลยครับคือพลังของการไม่มีเพดาน
ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ มันเหมือนกับการเปลี่ยนจากเกมของผู้เล่นคนเดียวไปสู่เกมของคนออกแบบเกมเลย พอเราเข้าใจภาพใหญ่ตรงนี้แล้ว มันก็พาเราไปสู่คำถามถัดไปที่สำคัญมากๆว่า แล้วเราจะเริ่มสร้างระบบที่ว่านั่นได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้ที่สุดแล้วล่ะค่ะ
นั้นเรามาเริ่มกันที่กลยุทธ์แรกเลย ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุด นั่นคือการเปลี่ยนจากคิดแบบพนักงาน เป็นคิดแบบเจ้าของระบบครับ
ครับผม แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ พอพูดแบบนี้หลายคนอาจจะบอกว่า ก็ฉันยังเป็นพนักงานอยู่นี่ จะให้คิดแบบเจ้าของได้ยังไง มันทำได้จริงเหรอคะ โดยที่ไม่ขัดกับบทบาทหน้าที่ของเรา
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมเลยครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลด้วย แต่จริง ๆ แล้วการคิดแบบเจ้าของไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปก้าวก่ายงานคนอื่น หรือทำตัวเป็นเจ้านายนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนเลนส์ที่เราใช้มองงานของตัวเอง
อ๋อ
จากเดิมที่มองว่านี่คืองานที่ฉันต้องทำให้เสร็จ ไปสู่การมองว่านี่คือระบบเล็ก ๆ ที่ฉันรับผิดชอบอยู่
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนมุมมองต่องานตรงหน้าเรานี่เอง งั้นถ้าให้เป็นรูปธรรมขึ้นอีกนิด คนที่เป็นพนักงานจะเริ่มฝึกคิดแบบนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ลองเปลี่ยนคำถามที่ถามตัวเองในแต่ละวันดู จากวันนี้มี task อะไรต้องเคลียร์บ้าง
ค่ะ
ให้เป็นคำถามแบบนี้แทนครับ งานที่ฉันทำอยู่ทุกวันนี้ มีขั้นตอนไหนที่มันซ้ำซาก และสามารถทำให้เป็นอัตโนมัติได้บ้าง หรือถ้าฉันต้องสอนงานนี้ให้คนใหม่ ฉันจะเขียนออกมาเป็นคู่มือที่เป็นขั้นเป็นตอนที่ชัดเจนที่สุดได้ยังไง
อือหือ
หรือคำถามที่ทรงพลังมาก ๆ เลยก็คือ ถ้าพรุ่งนี้ฉันต้องลาพักร้อนหนึ่งเดือนเต็ม ระบบงานตรงนี้จะยังเดินต่อไปได้ไหม โดยที่ไม่ต้องโทรหาฉันเลย การตั้งคำถามแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนตัวเองจากฟันเฟือง ไปสู่คนออกแบบฟันเฟือง
พอคิดแบบเจ้าของระบบได้แล้ว มันก็เหมือนเป็นการเปิดประตูไปสู่กลยุทธ์ที่ สอง เลยนะคะ เพราะว่าระบบที่ดีมันต้องมีส่วนประกอบที่ทำงานได้ด้วยตัวเอง ซึ่งก็คือการสร้างสินทรัพย์ที่ทำงานซ้ำให้เรา
ใช่ครับ
เข้าใจว่าคำว่าสินทรัพย์ในที่นี้มันคงไม่ได้หมายถึงแค่บ้านที่ดินหรือหุ้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ในยุคดิจิทัล ความหมายของคำว่าสินทรัพย์ มันกว้างกว่านั้นมาก และที่สำคัญคือมันเข้าถึงง่ายกว่าเดิมเยอะเลยครับ มันคือทุกสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา ครั้งเดียว
สร้างครั้งเดียว
แต่สิ่งนั้นสามารถสร้างคุณค่าหรือรายได้ให้เราได้ ซ้ำๆ โดยที่เราไม่ต้องลงแรงเพิ่มอีก
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ ที่คนธรรมดาทั่วไปพอจะเริ่มสร้างได้เลย
โอ้ มีเยอะมากเลยครับ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดเลยก็คือ Content
คอนเทนต์
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นบทความดีๆ ที่ติดอันดับการค้นหาบน Google คลิปวิดีโอที่มีประโยชน์บน YouTube หรือแม้แต่พอดแคสต์แบบที่เราทำกันอยู่นี่แหละครับ เราสร้างมันขึ้นมาครั้งเดียว แต่มันสามารถทำงานให้เราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดึงดูดคนที่สนใจเข้ามาหาเราได้เรื่อยๆ
อืม
หรือจะเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้มากขึ้นหน่อยอย่างคอร์สออนไลน์ อีบุ๊ก เทมเพลตงานออกแบบต่างๆ ที่คนสามารถกดซื้อและดาวน์โหลดได้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งแพ็คของส่ง นี่แหละครับ คือตัวอย่างของการเปลี่ยนสมการจากทำหนึ่งครั้งได้เงินหนึ่งครั้ง ไปสู่ทำหนึ่งครั้ง ได้เงินนับไม่ถ้วน
มันเหมือนกับว่าคนส่วนใหญ่ใช้เวลาไปกับงานที่จบแล้วจบเลยทำโปรเจกต์นี้เสร็จก็ต้องวิ่งหาโปรเจกต์หน้าต่อทันที
ครับผม
แต่คนที่คิดแบบทวีคูณ จะแบ่งเวลามาสร้างสิ่งที่เหมือนสวนผลไม้ที่ปลูกครั้งเดียว แต่เก็บเกี่ยวดอกผลไปได้อีกหลายปี
ใช่เลยครับ คำถามสำคัญที่น่าจะลองถามตัวเองกันดูก็คือ ในแต่ละสัปดาห์ เราได้ใช้เวลาไปกับการสร้างสวนผลไม้ของเราบ้างหรือยัง หรือว่าเราใช้เวลาทั้งหมดไปกับการวิ่งหาน้ำอยู่ ถ้ายังตอบไม่ได้ อาจจะเป็นสัญญาณว่าเรายังติดอยู่ในลูปเดิมๆครับ
โอเคค่ะ พอเรามีสินทรัพย์แล้ว สมมุติว่าทำช่อง YouTube ขึ้นมาช่องหนึ่ง มันก็ยังเป็นรายได้ทางเดียวอยู่ดี ซึ่งก็น่าจะยังเสี่ยงอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าวันหนึ่ง YouTube เปลี่ยนกฎขึ้นมา
ถูกต้องครับ เสี่ยงมาก
นี่คงเป็นที่มาของกลยุทธ์ที่ สาม การออกแบบระบบนิเวศรายได้ ไม่ใช่แค่มีรายได้หลายทาง
ถูกเพ่งเลยครับ การมีรายได้หลายทางเป็นเรื่องดีนะ แต่ถ้ามันสเปะสปะไม่เชื่อมโยงกัน มันก็เหมือนการมีเรือหลายลำที่พายไปคนละทิศละทาง สุดท้ายก็อาจจะไม่ไปไหนเลย
อืม
แต่แนวคิดระบบนิเวศหรือ Ecosystem มันลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการออกแบบให้รายได้แต่ละทางส่งเสริมกันและกัน
พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมคะว่าหน้าตาของ Ecosystem ที่ดีมันเป็นยังไง
ได้ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมติมีคนคนหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการทำกาแฟ เขาอาจจะเริ่มจากการสร้างสินทรัพย์ชิ้นแรก คือช่อง YouTube
ค่ะ ก็จะมีรายได้จากโฆษณา
ใช่ครับ เพื่อให้ความรู้และก็สร้างฐานแฟนคลับ พอมีคนเชื่อถือ เขาก็เปิดขายเมล็ดกาแฟที่คัดสรรมาอย่างดี อันนี้ก็เป็นรายได้จากการขายสินค้า ซึ่งเป็นรายได้หลัก
อือฮึ
จากนั้นก็ต่อยอดทำคอร์สออนไลน์ สอนชงกาแฟสำหรับมือใหม่ อันนี้เป็นรายได้จาก Digital Product
ค่ะ
สำหรับคนที่อยากเปิดร้าน เขาก็มีบริการให้คำปรึกษาแบบตัวต่อตัว อันนี้ก็เป็นบริการพรีเมียม
แล้วก็อาจจะมีการแนะนำอุปกรณ์ต่าง
ใช่เลย ในคลิปของเขาก็อาจจะแนะนำเครื่องชงกาแฟที่เขาใช้จริง แล้วก็แปะลิงก์ Affiliate ไว้ก็ได้รายได้จากค่าคอมมิชชั่นอีกทางหนึ่ง เห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
จริงด้วยค่ะ ลูกค้าที่เข้ามาจากช่องทางหนึ่ง สามารถกลายเป็นลูกค้าของอีกบริการหนึ่งได้เลย
ถูกต้องครับ มันคือการสร้าง synergy ที่ทำให้ภาพรวมแข็งแกร่ง และเติบโตเร็วกว่าการทำอะไรแยกส่วนกันเยอะ
สุดยอดเลยค่ะ มันทำให้พลังของสินทรัพย์แต่ละชิ้นคูณกันเข้าไปอีก แต่ทีเนี้ยพอเรามีระบบนิเวศที่ดีแล้ว มันก็คงมีคำถามว่าจะทำยังไงให้มันเติบโตแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่โตแบบเรื่อยๆ ซึ่งนี่น่าจะเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่ สี่ การใช้ leverage หรือคานงัดแทนการใช้แรงตัวเองอย่างเดียว
ใช่ครับ นี่คือหัวใจของ Scale หรือการขยายขนาดเลยครับ อาร์คิมิดิสเคยบอกไว้ว่า ขอที่ยืนและคานงัดที่ยาวพอให้ฉันสิ แล้วฉันจะเคลื่อนโลกให้ดู
อือหือ
แนวคิดของ leverage ก็เป็นแบบนั้นเลยครับ คือการใช้พลังเพียงเล็กน้อย เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ใหญ่กว่าแรงของเราหลายเท่าตัว
ในยุคนี้คานงัดที่ว่ามันมีหน้าตาเป็นอะไรได้บ้างคะ มันใช่แค่เรื่องเงินหรือเปล่า
ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเลยครับ เงินเป็นแค่ leverage รูปแบบหนึ่งเท่านั้น จริง ๆ แล้วมี leverage ที่ทรงพลังอีกหลายอย่าง อย่างแรกเลยคือ ทีมงานหรือคนอื่น
ค่ะ การจ้างคนมาช่วยในสิ่งที่เราไม่ถนัด หรือสร้างทีมขึ้นมา มันคือการซื้อเวลาและความสามารถของคนอื่นมาต่อยอดวิสัยทัศน์ของเรา สอง คือเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ ระบบอัตโนมัติ หรือ เอ ไอ ที่ทำงานแทนเราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีวันเหนื่อย
อืม
สาม คือคอนเทนต์และสื่อ อย่างที่คุยกันไป เราพูดครั้งเดียวแต่คนเป็นแสนเป็นล้านได้ยิน และสุดท้ายก็คือเงินทุน ซึ่งก็คือการใช้เงินไปทำงานแทนเรา การมองหาคานงัดคือการเปลี่ยนคำถามในหัว จากฉันจะทำงานนี้ให้เสร็จได้ยังไง
ไปเป็น
ไปเป็นฉันจะใช้เครื่องมืออะไรมาคูณผลลัพธ์ของงานชิ้นนี้ได้บ้าง
ฟังดูทรงพลังมากเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ดูมีความเสี่ยงเหมือนกันนะ ถ้าเราใช้คานงัดผิดอัน เช่น จ้างคนผิด หรือเลือกลงทุนผิดที่ ผลลัพธ์ก็อาจจะพังทลายได้เร็วกว่าเดิมเหมือนกัน
ครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าคานงัดที่เราเลือกใช้อยู่มันถูกทาง
นั่นเป็นประเด็นที่เฉียบคมมาก และมันนำเราไปสู่กลยุทธ์ที่ ห้า พอดีเลยครับ นั่นคือการหมกมุ่นกับการวัดผล มากกว่าการใช้ความรู้สึก
อ๋อ
คนส่วนใหญ่เวลาทำอะไรสักอย่าง มักจะใช้ความรู้สึกนำ เช่น ฉันว่าคอนเทนต์แบบนี้น่าจะดีนะ หรือรู้สึกว่าช่วงนี้ยอดขายน่าจะโอเค แต่ความรู้สึกมันวัดผลและปรับปรุงไม่ได้
ในขณะที่คนที่สร้างการเติบโตแบบทวีคูณได้ เขาจะทำตรงกันข้ามเลย คือวัดทุกอย่างที่วัดได้
ถูกต้องครับ เพราะมีหลักการสำคัญอยู่ว่า สิ่งใดที่วัดผลได้ สิ่งนั้นสามารถปรับปรุงให้ดีขึ้นได้ หรือ what gets measured gets managed
ค่ะ
และสิ่งที่ปรับปรุงได้ก็คือสิ่งที่ทำให้ทวีคูณได้ พวกเขาจะรู้ตัวเลขสำคัญสำคัญของตัวเองเสมอ เช่น คอนเทนต์วิดีโอแบบไหนที่คนดูจนจบเยอะที่สุด โพสต์ขายเวลาไหนที่คนทักเข้ามาเยอะที่สุด หรือลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำมาจากช่องทางไหนเป็นหลัก
การมีข้อมูลเหล่านี้อยู่ในมือมันเหมือนการมีแดชบอร์ดหรือแผงควบคุมธุรกิจเลยนะคะทำให้รู้ตลอดเวลาว่าควรจะเหยียบคันเร่งตรงไหน ควรจะผ่อนตรงไหน
ใช่เลยครับ ไม่ใช่การขับรถตอนกลางคืนแบบปิดไฟหน้า ที่อาศัยแค่การเดาทาง
ชัดเจนมากค่ะ พอมีข้อมูลมีทีมมีระบบแล้ว กลยุทธ์ที่ หก นี้อาจจะฟังดูสวนกระแสความเชื่อของใครหลายคนหน่อยนะคะ ที่ว่าต้องโตไปพร้อมกับคนรอบข้าง ไม่ใช่โตคนเดียว
ครับ
ปกติเรามักจะเห็นภาพนักธุรกิจที่ต้องเฉียบขาด แข่งขันเชือดเฉือน แต่แนวคิดนี้บอกว่าให้ทำตรงกันข้ามเหรอคะ
ในระยะสั้นนะครับ การแข่งขันแบบเอาเป็นเอาตายอาจจะทำให้ชนะได้ครับ แต่มันเป็นชัยชนะที่เปราะบางและไปต่อได้ไม่ไกล แต่ในเกมระยะยาวที่เป้าหมายคือการเติบโตแบบทวีคูณนั้น การสร้างสภาวะแบบ win-win ให้เกิดขึ้นกับทุกคนที่เกี่ยวข้อง คือกลยุทธ์ที่ยั่งยืนและทรงพลังที่สุดครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
ลองคิดตามง่ายๆนะครับ ถ้าทุกคนที่อยู่รอบตัวเราอยากให้เราประสบความสำเร็จ เราจะล้มเหลวได้ยังไง
อือหือ จริงด้วย
ถ้าทีมงานรู้สึกว่านี่คือบริษัทของพวกเขา เขาก็จะทุ่มเทเกินร้อย ถ้า partner รู้สึกว่าการเติบโตของเราคือการเติบโตของเขา เขาก็จะหยิบยื่นโอกาสที่ดีที่สุดให้เราเสมอ มันคือการสร้าง leverage ที่ทรงพลังที่สุดที่เรียกว่าเครือข่ายและทีมที่ภักดี
ซึ่งต่างจากแนวคิดแบบได้ฉันเสียเธอหรือ zero sum game โดยสิ้นเชิง
ถูกต้องครับ คนที่คิดแบบนั้นอาจจะชนะในดีลเล็กๆ ได้ แต่สุดท้ายก็จะไม่มีใครอยากร่วมทางด้วยในระยะยาว
เข้าใจเลยค่ะ พอมีทีมที่ดีมี partner ที่ยอดเยี่ยมแล้ว ในฐานะคนที่เป็นศูนย์กลางของระบบ เราจะผลักดันมาตรฐานให้สูงขึ้นไปเรื่อย ๆ ได้ยังไง นี่คงเป็นที่มาของกลยุทธ์ที่ เจ็ด ค่ะ เปลี่ยนเป้าหมายจากแค่ทำให้เสร็จ เป็นทำให้ดีขึ้นในทุกๆ ครั้ง
ใช่ครับ มันเป็นเส้นแบ่งบางๆ ที่ส่งผลต่างกันมหาศาลเลย ระหว่างคนที่มีรายได้คงที่ กับคนที่มีรายได้โตไม่หยุด คนกลุ่มแรกมีเป้าหมายแค่ ขอให้งานนี้เสร็จๆไป
ส่งงานตาม deadline จบแล้วก็แล้วกัน
ใช่ครับ แต่อีกกลุ่มหนึ่งมองว่าทุกชิ้นงานคือสนามซ้อมเพื่อ up level ของตัวเอง
อ๋อ
ถูกต้องเลยครับ พวกเขาไม่ได้รอให้ถึงสิ้นปี และคอยตั้งเป้าหมายพัฒนาตัวเองนะ แต่เขาใช้ทุกโปรเจกต์ ทุกวัน เป็นโอกาสในการพัฒนาให้ดีขึ้นอย่างน้อย หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
เช่น วันนี้ปิดการขายได้ พรุ่งนี้ขอลองปรับสคริปต์คำพูดเปิดประโยคแรกให้ดีขึ้นนิดหนึ่ง วันนี้ทำคลิปเสร็จ พรุ่งนี้ขอลองปรับวิธีการตัดต่อช่วง สาม วินาทีแรกให้น่าสนใจกว่าเดิม หรือวันนี้ประชุมทีมเสร็จ พรุ่งนี้ขอลองปรับวิธีการให้ feedback เพื่อนร่วมงานให้สร้างสรรค์และตรงจุดมากขึ้น
มันคือพลังของดอกเบี้ยทบต้นของการพัฒนาหรือ compounding improvement สินะคะ
ใช่เลยครับ
การดีขึ้นแค่วันละนิดหน่อย อาจจะดูไม่เห็นผลในสัปดาห์แรก แต่พอผ่านไป หนึ่ง ปี สอง ปี ทักษะและความสามารถมันจะทบต้นจนทิ้งห่างคนที่ไม่เคยคิดจะปรับปรุงอะไรเลยไปไกลลิบ
และนั่นคือสาเหตุที่รายได้ของพวกเขาเริ่มทิ้งห่างเพื่อนรุ่นรุ่นไปเรื่อยๆ แบบเงียบๆ โดยที่คนอื่นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
มาถึงกลยุทธ์สุดท้ายแล้วค่ะ ซึ่งคิดว่าเป็นเหมือนร่มคันใหญ่ที่คุมทุกกลยุทธ์ที่พูดมาทั้งหมดเลย นั่นคือกลยุทธ์ที่ แปด การคิดระยะยาวจนคนอื่นคิดไม่ถึง
ใช่ครับ เพราะรายได้แบบทวีคูณมันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ในชั่วข้ามคืน
ค่ะ
มันไม่ใช่ผลลัพธ์ของโปรเจกต์เดียวหรือดีลเดียว แต่มันเป็นผลผลิตของความต่อเนื่องในการทำสิ่งที่ถูกต้อง ในทิศทางที่ถูกต้อง ซึ่งต้องอาศัยการมองการไกล
การมองเกมยาวกว่าคนอื่น มันทำให้การตัดสินใจในวันนี้ของเราเปลี่ยนไปขนาดไหนคะ
โอ้โห เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ คนที่คิดสั้นจะถามว่า เดือนนี้ฉันจะได้เงินเท่าไหร่
แต่คนที่คิดยาวจะถามว่า
จะถามว่าสิ่งที่ฉันทำในวันนี้ มันกำลังสร้างสินทรัพย์อะไรให้ฉันอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า พอมีกรอบเวลาที่ยาวกว่า เขาก็จะกล้าทำในสิ่งที่คนคิดสั้นไม่กล้าทำ
เช่นอะไรคะ
เช่น ยอมทำงานบางอย่างที่ได้เงินน้อย หรือไม่ฟรีเลยในวันนี้ เพื่อสร้าง connection ที่นำไปสู่โอกาสที่ใหญ่กว่ามหาศาลในอนาคต ยอมเหนื่อยสร้างระบบที่ซับซ้อนและน่าปวดหัวในตอนนี้ เพื่อที่ในอีก สอง ปีข้างหน้าจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยกับเรื่องเดิมๆอีก
อืม
หรือยอมปฏิเสธเงินก้อนใหญ่ในระยะสั้น เพื่อรักษาคุณค่าของแบรนด์ในระยะยาว การมองเห็นภาพใหญ่ที่คนอื่นมองไม่เห็นนี่แหละครับ คือความได้เปรียบที่แท้จริง
ยอดเยี่ยมมากค่ะ ฟังทั้งหมดนี้แล้วรู้สึกเหมือนได้แว่นตาอันใหม่มามองโลกเลย ถ้าให้ลองสรุปภาพรวมทั้งหมดในมุมของตัวเองนะคะ มันคือการเดินทางจากการใช้แรงตัวเองไปสู่การสร้างระบบ
ครับ
โดยเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดให้เป็นเจ้าของ สร้างสินทรัพย์ที่ทำงานแทนเรา ถักทอมันให้เป็นระบบนิเวศที่แข็งแรง เร่งการเติบโตด้วยคานงัด วัดผลเพื่อปรับปรุงตลอดเวลา ดึงคนอื่นให้โตไปพร้อมกัน พัฒนาตัวเองขึ้นทุกวัน และทั้งหมดนี้ต้องอยู่บนฐานคิดของการมองเกมระยะยาว
เป็นการสรุปที่สมบูรณ์แบบมากครับ แต่มีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่า แปด กลยุทธ์ที่ว่ามาทั้งหมด ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของทุกสิ่งเลย
คืออะไรคะ
นั่นก็คือความเชื่อครับ หัวใจของเรื่องนี้มันเริ่มต้นที่ความเชื่อ ถ้าในใจเรายังลึกๆคิดว่า คนรวยก็แค่โชคดี หรือเรื่องพวกนี้มันไกลตัวเรา สมองของเราจะปิดประตู และไม่มองหาหนทาง
แต่
แต่ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนความเชื่อเป็น รายได้ทวีคูณ มันคือทักษะและระบบที่เราเรียนรู้และสร้างขึ้นมาได้ แค่นั้นแหละครับ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปทันที สมองจะเริ่มมองหาโอกาส มองหาวิธีการ และเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
จริงเลยค่ะ อยากให้การพูดคุยกันในครั้งนี้ เป็นเหมือนจุดเล็ก ๆ ที่จุดประกายให้เราได้ตื่นขึ้นมาว่า จริง ๆ แล้วมันมีเส้นทางอื่นที่เราไม่ต้องเหนื่อยเท่าเดิมเพื่อผลลัพธ์เท่าเดิมไปอีก ยี่สิบ ปี แต่เราสามารถใช้เวลา สามถึงห้า ปีข้างหน้าอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อวางระบบชีวิตใหม่ให้กับตัวเองได้
ครับผม
การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมักจะเริ่มต้นจากความคิดเล็ก ๆ ที่เราไม่คิดเหมือนเดิมในวันนี้นี่แหละค่ะ และอยากจะฝากประโยคสุดท้ายไว้ให้คิดกันต่อว่า รายได้ปกติอาจทำให้เราอยู่รอด แต่รายได้ทวีคูณจะทำให้เรามีสิทธิ์เลือกชีวิตที่ต้องการได้ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลย เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไป